เล็ก
อ้าว แล้วใครได้ชิ้นใหญ่ล่ะ
จะให้กลมชิ้นใหญ่
โห กลมกินชิ้นใหญ่เหลือก็ปวดท้องอ่าแม่เอาจานมาไม่ครบแล้วเนี่ยไวไวไวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งมามาใกล้ๆก่อนนะแม่หันแล้วหล่น
ชิ้นละ
เมื่อกี้กินเทียนแล้ว
ว้าว ช้อนด้วยช้อนด้วย
ใส่กล่อง
ว้าว
Happy birthday
อ่าอะไรอีกของไหนของ
เจ้าลิปติกกับอันนี้
โอ้โห มาจิ้มหมดแล้วลิปติกอ่ะ
ลิปติกอันเนี้ยนะ
เดี๋ยวก่อนลูก
ลิปติกกับอันนี้
เอาให้แม็กกี้ก่อนแม็กกี้เอาไหนคะ
เนี่ย
แม็กกี้เอาร่มไหม
เอาตรงไหน
เรา
เอาเอาร่มโอเค
ล่ม
เอาร่มนะ แม่หันให้เอาร่มนะ โอ้ร่มเอาร่มนะ ให้แม็กกี้
อ๋อ เจ้าภาพเอาไหนลูกเจ้าภาพมันเกิดเร็ว
เดี๋ยวนี้กับลิปติก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อัน
โอ้
โหจะเอา
นี้
ลิปสติกมันอยู่ตรงกลาง
ลิปสติก
มันตักยากลูก
โอ้โห
กับเนื้อ
อ้าวของแม็กกี้ อันนี้ให้แม็กกี้ ของแม็กกี้ได้แล้วรูปร่ม
ของน้องของน้อง อ่ะเมื่อกี้ล่ม
เดี๋ยวแม่ไปเอาถ้วยแป๊บหนึ่งนะ
กินอะไรเขียว
อ่ะเมื่อกี้นั่งลงลูก
มามั่งเมื่อเดี๋ยวโลโลพ่อทำให้มา
เดี๋ยวก่อน ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อย
ๆอะไรนะ
พ่อกงทำให้มาหน่อย
อะไรอะไร to you ฮะ
พ่อทำให้มาหน่อย
อ่ะแม่ไปเอาถ้วยอยู่ลูก
แม็กแม็กว่าอะไร
พ่อ ทำให้มา
เบอร์
เดี๋ยว
หน่อย
เบอร์
เดี๋ยวแม่ไปเอาถ้วยก่อนลูก
แม็กแม็กพูดว่าไง to you อ่ะ
ให้เบอร์ดีดูอยู่
เออ birthday to you
ดูเบอร์ดีดูดู
เออ
เราเราเล็กติดกับอันนี้นะ
birthday to you เดี๋ยวหัวชน
ดู เราเล็กติดกับอันนี้
birthday to you
เราลิปติดกับหน้า
birthday แล้ว to you ด้วย โอ้โห
แม็กกี้
เอาไม่กินเหรอ
นั่งกินเลยลูกเร็ว
ไม่ฉลองวันเกิดหน่อยเหรอ Happy
แม่เจ้านี้กับ
birthday
ลิปติกอันนี้
แม็กเอบอกว่า
โอ้มาอย่าเพิ่ง
ด้วย
birthday to you
แตะลูก
นั่งลงเมื่อกี้นั่งลงลูก
แม่ตัดให้
เจ้านี้กับอันนี้
ลิปสติกมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เมื่อกี้นั่งลง
เอาเอาอันนี้ก่อนได้ไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
วายหยุดหยุดหยุด
ไอ้แม็กมาเอาใหม่แล้ว
ตัวนี้
เอาตรง.